สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาคุยเรื่อง TOYOTA ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเจาะลึกเลยว่าแล้วเขามีวิธีการทำงานยังไงถึงมันถึงมาเป็นขนาดนี้เนาะแล้วเขาทำอะไรบ้างเนี่ยหลายคนยังงงมากนะว่าเฮ้ย TOYOTA มันใหญ่ขนาดเนี้ยมันเป็นอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเนาะมันแล้วเขาทำอะไรบ้างถึงครอบคลุมได้มากขนาดนี้ TOYOTA เนี่ยความจริงแล้ว เจ้าของจริงๆเนี่ยเขาคือใครครับคุณพ่อ
จริงๆแล้วมันชื่อโตโยดะ
TOYOTA ครับ
โตโยดะนี่เป็นตระกูลหนึ่งที่เก่าแก่ที่ทำธุรกิจอยู่ในเขตภาคกลางของประเทศญี่ปุ่นเนาะก็ตระกูลนี้ก็ อยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องทอผ้าก็เลยไปอังกฤษไปศึกษาการทอผ้าของอังกฤษแล้วก็นำเข้าเครื่องจักรทอผ้ามาจากที่อังกฤษเนาะแล้วก็นำมาปรับปรุงใหม่ เพราะว่าทางต้นตระกูลเขาก็เป็นคนที่มีเป็นวิศวกรที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านเครื่องกลจักรกลเนาะเขาก็เลยปรับปรุงขึ้นมาให้เป็นเครื่องทอผ้ารุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงแล้วขายลิขสิทธิ์กลับไปที่อังกฤษได้เงินมาก้อนหนึ่งก็เอามาลงทุนทำโรงงานเนาะพออย่างนั้นแล้วก็พ่อเขาก็เสียพอดีรุ่นที่สองเนาะอันนี้เราผู้พ่อเนาะ
อืมอืมอืม ครับ
ผู้ลูกรุ่นที่สองก็ไปเรียนที่อังกฤษในยุโรปนั่นแหละเสร็จแล้วก็กลับมาก็เลยเอาเงินที่จากการขายลิขสิทธิ์เครื่องทอผ้าเนี่ยมาดำเนินการตั้งโรงงานขึ้นมาผลิตเครื่องจักรกลรถยนต์ในปี 1931 ผลิตรถยนต์ออกมา สู่ตลาดซึ่งคือรุ่นแรกคือ Toyota Crown Toyota Crown นี่เป็นรถที่ก๊อปปี้เข้ามาจากเชฟโรเลตเนาะสมัยก่อนนี่ General Motors ก็เชฟโรเลตเขาก็ไปศึกษาใน อเมริกาเนาะค่อนข้างเยอะในเรื่องการผลิตรถยนต์แบบ mass production แล้วก็เอามาทำในญี่ปุ่น หลังจากนั้นสักพักหนึ่งเขาก็ผลิตขายดีมากเลยเพราะว่ามันขายราคาครึ่งหนึ่งของรถฝรั่งเนาะอันนี้คือพูดแค่ประวัติง่ายๆของ TOYOTA เนาะไม่อยากพูดให้เยอะเนาะแต่เราที่จริงเราอยากจะพูดจริงๆคือฮีโน่เกี่ยวอะไรกับ
ก็คือ
TOYOTA มากกว่า
ครับ แล้ว Hino เกี่ยวอะไรกับ TOYOTA ครับ
ตอนนี้ประเด็นคือว่าหลังจากนั้นแล้วฮีโน่ TOYOTA ก็รุ่งเรือง
อืม
โดยเฉพาะการผลิตรถขนาดเล็กทำให้ มีตลาดค่อนข้างดีมากในช่วงที่ หลังจากสงครามโลกแล้วเนี่ยการฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยการที่มีสงครามเกาหลีทำให้ รถพวกรถสงครามส่งเข้าไปในเกาหลีเยอะทำให้ TOYOTA ได้รับออเดอร์ขึ้นมาเยอะหลังจากนั้นก็ผลิตรถออกมาในปี
อืมอืม
1960 เนาะก็ผลิตออกมาในสู่ตลาดซึ่งขายดีมากในประเทศญี่ปุ่น domestic เนาะหลังจากปี 1970 ปุ๊บเนี่ย TOYOTA เริ่มส่งออกจากทั่วโลกเนาะ
อืม
1970 ถึง 1990 เนี่ยเป็นปีทองของการส่งออกรถญี่ปุ่นทั่วโลก
ครับ
เศรษฐกิจแบบเหมือนจีนตอนนี้เลย
อืมอืม
คือ exponential double double ตลอด digit ตลอดเลย ดังนั้นการส่งออกรถเป็น เริ่มในปีนั้น2ล้านคันปี 1970ในช่วงนั้นแหละที่
ครับ
TOYOTA มีเงินเหลือเยอะก็คือ TOYOTA ก็เลยไปคุยไม่ใช่ TOYOTA คุยหรอกบริษัทมิตซุยมาถาม TOYOTA ว่าเฮ้ยตอนนี้ฮีโน่มีปัญหาต้องการเงินทุนเป็นอย่างยิ่งเกิดการขาดแคลนเงินเพราะว่าต้องการขยายกิจการแล้วไม่สามารถจะขยายได้เนาะตอนนั้นฮีโน่ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะมี market share แค่ประมาณแค่
อืม ครับ
0.8% เล็กมาก ตอนนั้น TOYOTA มี market share ประมาณ 36% เนาะ
ครับ
อย่าง isuzu มีประมาณ 8% เนาะตอนนั้น isuzu เป็นเจ้าใหญ่มากเลยเรื่อง truck
อืม
แต่ Hino ยังเป็นรองเยอะนะ
อืมตอนนั้น
ฉะนั้น TOYOTA ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราไม่มีรถบรรทุกเราไปคุยกับ Hino ดีกว่าก็ผ่านทางเครือมิซุยเนาะเครือมิซุยนี่ก็ถือหุ้นตอนนั้นถือหุ้น Hino อยู่ประมาณ 10% ตอนเนี้ยปี 1967 ก็เกิดการเจรจาขึ้นมาระหว่างประธาน Hino กับประธาน TOYOTA เนาะ ประธาน TOYOTA ก็เสนอว่าเฮ้ยคุณมาร่วมกลุ่มกับเราอยู่ใน TOYOTA กรุ๊ปแล้วผมจะซื้อหุ้นคุณ 20% ก็จะได้เงินไปก้อนใหญ่มาคือมาเลยเอาไปลงทุนทำธุรกิจของ
ครับ อ๋อเอาไปทำอะไรก็ทำ
Hino ให้รุ่งเรืองเพราะตอนนี้ Hino ขาดแคลนเงินกำลังมีปัญหางอนแง่นเรื่องการเงินเขาก็เลยบอกว่าวิธีการคือไง Hino เลิกผลิตคอร์เทซ่าเสียคอร์เทซ่าคือรถเก๋ง ปี 1967
พอตอนแรก Hino ผลิตรถเก่งด้วย
เป็นหลักด้วยเสร็จแล้วก็เลิกผลิตรถอันนั้นเสียรถคอร์เทซ่าเสีย
เป็นหลักด้วย
แล้วประธาน Hino ก็ถามทาง TOYOTA ว่าแล้วให้ผมทำอะไรคุณต้องเอา product มาให้ผมทำ TOYOTA ก็เลยบอกว่างั้นคุณไปผลิตรถปิกอัพแล้วกัน
อืม
ปิกอัพรุ่นนั้นชื่อโบริสุกะเนาะโบริสุกะคือปิกอัพญี่ปุ่น1ตันที่ผลิตที่โรงงาน Hino ข้างในแรกเนาะ ขายในนาม TOYOTA เนาะเสร็จแล้วก็ให้ผลิตรถบรรทุกให้เลิกรถทำรถเก๋งเสีย
ครับ อืม
แล้วในช่วงนั้นเอง TOYOTA ก็ไปซื้อไดฮัตสุมาเหมือนกันเลยที่เจรจาคือผ่านมิตซุยเหมือนกันไดฮัตสุผลิตอะไรไดฮัตสุผลิตเฉพาะรถ mini car
ครับ
TOYOTA ก็บอกว่างั้นคุณก็ผลิตแต่รถ mini car แล้วกันเรา TOYOTA เราก็ผลิต
คือโตโยต้าเขาอยากได้ทุก segment อย่างนี้ป่ะ
ใช่แล้ว segment ที่ไดฮัตสุเก่งคือ
ครับ
mini car segment ที่โตไอ Hino เก่งคือรถบรรทุกฉะนั้นทุกคนให้ไปทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดแล้ว TOYOTA ก็ไปซื้อหุ้นไดฮัตสุ
อืม
20% เหมือนกัน ในช่วงปี 1967 เหมือนกันเลยนั่นเพราะเหตุผลก็คือว่าในนโยบายทางอุตสาหกรรมของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาต้องการจะรวบบริษัทรถยนต์เข้าด้วยกันเพื่อจะได้ไปแข่งขันในตลาดโลกได้ไม่งั้นมันไม่มีกำลังนี่คือนโยบายของรัฐบาลญี่ปุ่นเขาก็เลยสั่งไปทาง
อ๋อ ครับ อืม
ระบบที่เรียกว่าระบบไซบัสึที่เคยเล่าให้ฟังเมื่อคราวก่อนตอนนี้ไซบัสึมันล่มสลายไปแล้ว
ครับ
เพราะหลังจากที่เกิดสงครามโลกแล้วจบแล้วเนี่ยอเมริกันเข้ามาบอกว่าตัวการอันหนึ่งที่ทำให้เกิดสงครามก็คือไอ้พวกไซบัสึนี่แหละ
ครับ
เพราะมันเป็นอุตสาหกรรมที่ไปกดดันทำให้เศรษฐกิจเนี่ยพวกนี้เป็นทุนหนามากแล้วก็จะเป็นคนสนับสนุนเงินให้กองทัพ
ครับเราคอยผลิต อุปกรณ์ให้ด้วย
อุปกรณ์ต่างๆให้กองทัพด้วย
ให้ไปทำสงคราม
ให้เลิกให้หมด ให้เลิกไซบัสึให้หมดทุกคนต้องไม่มีไซบัสึ
อันนี้อเมริกาเข้ามาบังคับ
บังคับหลังสงครามโลก
ญี่ปุ่น หลังที่ญี่ปุ่นแพ้สงครามครับ
ไซบัสึเลยเลิกไปพอไซบัสึเลิกไปนี่คนญี่ปุ่นก็เลยคิดระบบใหม่ขึ้นมาคือเรียกว่าไคเรนสึ ไคเรนสึเนี่ยมันก็คือไซบัสึนั่นแหละแต่หลอกให้มันเป็นระบบอีกระบบหนึ่ง
ความจริงก็คือหลักการ
หลักการไซบัสึนี่แหละแต่ว่ามันเป็นรากฐานจากไซบัสึแปลงเป็นไคเรนสึไคเรนสึทำยังไงก็ที่พูดเมื่อสักครู่นี่ไง TOYOTA ไปซื้อ Hino TOYOTA ไปซื้อไดฮัตสุ TOYOTA ไปซื้อยามาฮ่า
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไคเรนสึ คือการทำเครือข่ายธุรกิจที่เขาเรียกว่า functional แต่ละ functional ให้อยู่ในกลุ่มเดียวกันเรียกว่ามิตซุยกรุ๊ป
อืม TOYOTA นี่คือมิซุยกรุ๊ป
มิซุยกรุ๊ป
แล้วมิซุยมันเกี่ยวอะไรครับ
มิซุยคือบริษัทหนึ่งที่เป็นเขาเรียกบริษัทมีร้อยกว่าบริษัทอยู่ในเครือ
ครับ
คราวนี้มิซุยก็ทำ financial กับ support ต่างๆ เรื่อง
อ่า
มิซุยทำ financial 1 2ทำ trading
ครับ
สามทำไอ้ first service ต่างๆ ฉะนั้นบริษัทพวกนี้ต้องมีเครือมิซุยหนุนหลัง เพราะเหตุผลว่าเวลามันออกต่างประเทศเนี่ยมันออกคนเดียวไม่ได้ มันต้องกันเป็นกลุ่ม ไม่งั้นไม่มีกำลัง แล้วเงินทุกบาททุกสตางค์สมัยก่อนเนี่ยมิซุยคนออกทั้งหมด
งั้น อ๋อ
แล้วมิซุยก็มีหุ้นอยู่ใน TOYOTA ด้วย
ครับ
มิซุยมีหุ้นอยู่ในทุกบริษัทที่ว่านี้
ไดฮัตสุอะไรมีหมด
มันมีหมดทุกบริษัท
ครับ
มันจะมีทุกบริษัทเลยนะมิซุยจะไปถือทุกบริษัทบริษัทได้5% 10%ถือหมดเลย
อืม
ฉะนั้นเขาก็เลยเป็นคนกลางที่จะทำให้สามารถติดต่อทุกบริษัทได้พูดง่าย ให้เงินกู้ด้วย ถือหุ้นด้วยเนาะฉะนั้นพอฮีโน่ได้เงินตัวนี้มาเนี่ยเงิน
ครับ
20%จากการขายหุ้นไปให้ TOYOTA เนี่ยเขาก็มาลงทุนทำฮามุระ plant ฮามุระ plant นี่คืออะไรฮามุระ plant นี่คือ plant ที่ผลิต เฉพาะ รถปิกอัพเท่านั้น
อืม
ส่งให้ TOYOTA ที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ
พอเกิดฮามุระ plant เนี่ยปี 1970 ปุ๊บเนี่ยก็เริ่มผลิตไฮลักซ์ออกสู่ตลาดโลก
ครับผลิตที่ฮามุระแพนนี่ใช่ไหม
โดยทีมวิจัยรถปิกอัพนี่คือทีมของฮีโน่
อ๋องั้นแสดงว่าคนออกแบบปิกอัพของ TOYOTA นี้
ช่วงแรกสุดนี่ของฮีโน่หมดเลย
ฮีโน่ทำให้
ทั้งทีมเลย
แล้วอย่างนั้นเราก็ตีตาว่าเป็น TOYOTA เฉยๆตอนนี้ก็ยังฮีโน่ใช่ไหม
TOYOTA ไฮลัก ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงในระบบไปหมดละไม่เหมือนแต่ก่อนละตอนนี้
อ่า ครับไม่เหมือนแต่ก่อน
ระบบการผลิตของ TOYOTA ก็เปลี่ยนไปฮีโน่ก็เปลี่ยนไปเนาะเรามาพูดถึงปัจจุบันก็ได้ผมตัวอย่างให้ฟังใน
อืม
product หนึ่งที่ตัวนี้จะเป็นตัวที่เห็นชัดมากเลยคือ6ล้อ เรียกว่า6ล้อดูโทรดูโทรคือรุ่นฮีโน่300เนาะ
อ่าครับ
มี3บริษัทที่ผลิต
ตัวเดียวใช่ไหมฮะ
ตัวเดียวกันเนี่ย1ฮีโน่300ผลิตโดยฮีโน่มอเตอร์ 2 TOYOTA ไดนาผลิตโดยฮีโน่มอเตอร์
ครับ ครับ
ไดฮัตสุเดลต้า ผลิตโดยฮีโน่มอเตอร์
ไดฮัตสุก็เคยผลิตด้วยฮีโน่ใช่เหรอ
แต่เอาไปขาย3ยี่ห้อ3แบรนด์ เพราะ TOYOTA มันถือหุ้นทั้งหมด3บริษัทนี้
ไม่แล้วรถสามคันนี้มันคล้ายๆกันนะฮะ
เหมือนกันได้เลย
เหมือนกันเด้โอเคครับ นี่ก็เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดของเขานะครับ
จะให้เห็นชัดๆยังไงความเติบโตของฮีโน่กับ TOYOTA มาด้วยกันไหมยังไงปี 1967 เนี่ย TOYOTA ถือหุ้นในฮีโน่อยู่ 20% พอปี 2000 ปุ๊บเนี่ย
อืม
TOYOTA เข้าไปซื้อหุ้นเพิ่มโดยนโยบายตัวหนึ่งที่นโยบายเรื่องไอการรวมกลุ่มอุตสาหกรรมนี่แหละถือเป็น 38.1% ตอนนี้ TOYOTA ถือหุ้นในฮีโน่ 50.1% ปี 2020 ตอนนี้มี plant ใหม่ที่เรียกว่าโคกะ plant ซึ่งผลิตชิ้นส่วนส่ง TOYOTA โดยเฉพาะ เนาะฉะนั้นจะเห็นว่า TOYOTA กรุ๊ปเนี่ยมันจะมีรถยนต์อยู่ในมือเนาะ TOYOTA ฮีโน่ไดฮัตสุแล้วก็ยามาฮ่า
ครับ
เนาะคราวนี้ถามว่ามันมีบริษัทอะไรอีกมันมีบริษัท TOYOTA ทูโช TOYOTA ทูโชทำอะไรทำสินค้าอุตสาหกรรม
อ๋อ
ยกตัวอย่างเช่นโฟล์คลิฟต์เนี่ย
ครับแล้วโฟล์คลิฟต์นี่ก็ TOYOTA ทูโช
แล้วโตโยต้าทูโชเพิ่งเลิกไปเนี่ยฮีโน่นครสวรรค์เนี่ยโตโยต้าทูโชเป็นเจ้าของ
อ๋อครับ
โตโยต้าทูโชคือเป็นบริษัทที่ลงทุนระหว่างประเทศคอยหาวัตถุดิบเครือข่ายทั่วโลกเข้าสู่เครือโตโยต้ากรุ๊ปเนาะแล้ว
หมายความว่าเขาอาจจะมาลงทุนเองก็ได้
เอาทำทุกอย่างเลยอยากทำอะไรก็ทำ
อยากทำอะไรก็ทำ
เยอะมากเยอะมาก
เห็นโอกาสปุ๊บก็เอาทำก็ได้โอเค
เรียกว่าทูโชแปลว่าการค้า
ทูโชแปลว่าการค้า
ถ้าแปลว่าแปลภาษาไทยก็คือโตโยต้าการค้า
อ๋อเข้าใจแล้ว
ก็เหมือนอะไรพาณิชย์อะไรเนี่ยโตโยต้าพาณิชย์
โตโยต้านิด
ทำทุกอย่างวันนี้วิธีการตรงนี้คือว่ามันเป็นลักษณะไคเรนสึก็คือว่าระบบไคเรนสึคืออะไรระบบไคเรนสึคือว่า คุณเก่งอะไรคุณทำอันนั้น แต่คุณต้องมีเครือข่ายคนที่ทำสิ่งอื่นๆที่คุณไม่เก่งและมาป้อนให้คุณได้
อืมนี่คือระบบเขา
ระบบมันจะต่างกับระบบจีนนะระบบจีนจะระบบ supply chain ระบบของญี่ปุ่นเป็นระบบไคเรนสึฉะนั้นระบบไคเรนสึก็มีข้อดีข้อเสียเนาะแล้วทำไม Hino ทำไมไม่ทำเองทำไมต้องมาร่วมในเครือ TOYOTA
ครับ
คิดว่าเพราะอะไร
เพราะว่ากลัวว่าถ้ามัน จะได้ขยายออกต่างประเทศอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
สิ่งสำคัญที่สุดคือสถานการณ์เงิน
ครับ
ตอนเนี้ยรู้ไหมว่า Hino กำไรกี่บาท
ไม่รู้ครับ
สถานการณ์เงินคือปัญหาใหญ่ที่สุดเขาไม่ได้อยากมาอยู่หรอกแต่สู่ก็ ปัญหามันคือสถานการณ์เงินคือสินค้ามันขายยากขายไม่ดีปุ๊บเนี่ยมันจะไปเกิดอะไรขึ้นมาแล้วว่าเกิดการขาดสภาพคล่องทางการเงิน อย่างยกตัวอย่างเช่นฮีโน่มอเตอร์ตอนเนี้ยอันนี้พูดขอ fact เลยเนาะ ปีนี้ฮีโน่มอเตอร์ไทยแลนด์เนี่ย ขาดทุน
ครับ
แน่นอน
ครับ
พอขาดทุนปุ๊บมันจะเป็นปัญหาอะไรก็คือขาดสภาพคล่องถูกว่า
ถูก
ยกตัวอย่างเช่นนิสสันมอเตอร์เนี่ยปีที่แล้วขาดทุนไปพันกว่าล้าน
ครับ
ทำยังไง เจเนอเรลมอเตอร์ที่เจ๊งไป 20,000 กว่าล้านเนี่ยทำไง
ครับ
เลิก
เลิกไม่เลิกก็ต้องขาย
ไม่เลิกก็ต้องขายนี่ก็คือสาเหตุไงที่เขาต้องเพิ่มทุนเพิ่มทุนเพิ่มทุนก็คือเงินไม่พอไง
สอง สองอย่าง แม่ก็เลิก
ก็นี่ถึงบอกว่า TOYOTA เข้าไปซื้อ Hino อะไรเพราะเงินมันไม่พอไง Hino ก็เลยบอกว่ามันไม่พอก็เอาเงินมาร่วมทุนกันหน่อยก็เหมือนการบินไทยไงเพิ่มทุนเพิ่มทุน
แล้ว แล้ว TOYOTA จะมีวันเงินไม่พอไหมฮะ หรือว่า
ก็มีช่วงหนึ่งนะ TOYOTA เกือบล้มละลายนะ
เกือบเหมือนกันใช่ไหม
ในปี 196660มีช่วงหนึ่งเกือบล้มละลายเลยช่วงที่ยังตั้งตัวไม่ได้
เข้าใจครับ แต่ช่วงนี้นี่
ทุกบริษัทมีหมดแหละไม่ต้องว่าหรอก CP ก็เกือบล้มละลาย
ใหญ่แค่ไหน
CP ช่วงลดค่าเงินบาท 40 นี่ขายบริษัททิ้งหมดแมคโครโลตัสสมัยก่อน CP ทั้งนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่
ขายทิ้งหมด ขายให้ฝรั่งหมดแล้วเอาเงินมาอุดรูรั่วตัวเองไม่งั้นคือเขามีหนี้เป็นหลายแสนล้านอ่ะ
ครับ
เขาหนี้ทั้งนั้นอ่ะเวลาเขาซื้อแมคโคร150,000 ล้านนึกว่าเงินส่วนตัวเขานะไม่ใช่ไปเอาเงินแบงค์มาใช้ซื้องั้นต้องไม่มีใครเอาเงินเป็น150,000
เข้าใจ
ล้านส่วนตัวมาซื้อหรอกฉะนั้น พอเป็นบริษัทใหญ่ปุ๊บมันเกิดช่วงวิกฤตปุ๊บเนี่ยมันขาดกระแสเงินสดเข้ามาไงมันมีทรัพย์สินมากมายเลยอ่ะแต่ไม่มีเงินจ่ายอ่ะ
ต้องเอาทรัพย์สินไปแปลงเป็นเงิน
นี่คือสาเหตุหลัก
ครับ
ที่ฮีโน่มีปัญหาการเงินอยู่3 ครั้ง
สามครั้งเลย
3 ครั้ง
แล้วใกล้จะมีอีกครั้งแล้วครับ
คงไม่มีบ้างต่อไปคง TOYOTA กรุ๊ปอยู่ backup อยู่มันไม่ปล่อยให้นี่หรอกสมัยก่อนไม่มีไง
คงจะได้อยู่แล้ว อันนี้ back มัน
เออ
back up หมดนะ
เออนี่เรามาพูดถึงความสัมพันธ์ TOYOTA Hino เนาะคราวนี้มันมีอีกสิ่งนึงที่เราต้องรู้เนาะคือว่า เหตุผลที่ Hino ทั้งโลกเนี่ยนะ ทำอะไรแล้วแต่เนี่ยจะต้องฟังคำสั่งจากสำนักงานใหญ่ TOYOTA อย่างเดียว เพราะว่า TOYOTA ถือหุ้น Hino อยู่ 50.1% สมัยก่อนยังไม่หนักขนาดนี้นะ
ตอนนี้ TOYOTA ถือหุ้น Hino อยู่50.1เลยเหรอ
ฉะนั้น
ถือเยอะกว่าของ TOYOTA เอง
เอ้าก็นี่มันเป็นบริษัทที่ในเครือไงเขาบริษัท
ครับ
TOYOTA ก็เป็นมหาชนไปซื้อมหาชนไม่แปลกไง
อ่าแล้วเรื่องไดฮัตสุนี่
เขาต้องการ 50.1 เพราะเขาต้องการสั่งซ้ายหันขวาหันได้ไง
ครับ
ได้สูงก็เหมือนกัน
เหมือนกันคล้ายๆกันโมเดลเดียวกัน
คือเงินมันเหลือไง TOYOTA ที่ซิ่งตั้งขึ้นมาเพราะอะไรเพราะเงินมันกองเป็นภูเขาไม่รู้จะทำยังไงกับมันก็ต้องเอามาปล่อยไงอันนี้ก็เหมือนกัน คือมันขายดีขายดีขายดีเงินก็เข้ามาเยอะแยะกองเป็นภูเขาก็ต้องเอาเงินไปใช้ไงตามหลักของ
ก็ไปปล่อย
ยังไปซื้อหุ้นเทสลา
กู้
20% เลย
TOYOTA ซื้อหุ้นเทสลา20%ครับ
ตอนนี้ขายทิ้งไปหมดแล้วแต่ถ้าไม่ขายทิ้งตอนนี้รวยมันยิ่งกว่าขายค่ารถอีก
มัน นั่นน่ะดิ
ขึ้นมา10 เท่าอ่ะ
มันไม่น่าขายทิ้ง
มันขายไปก่อนขายไปเมื่อ10 ปีก่อนมั้ง
มี20%นี่โห
โอ้โหโคตรใหญ่ 20% นี่ถืออีก20เป็นเจ้าของแล้วเพราะมันเป็นรุ่นมหาชนไง
ครับ
ไอ้อะไรอีลอนมัสก์ยังถือไม่ถึง 20% เลย <laughs> มันยากนะเรื่องการบริหารจัดการของบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเพราะว่าเงินมันคือเขาเรียกว่าอะไรแค่ขาดสภาพคล่องก็ล้มละลายแล้วอ่ะ
ครับ จ่ายเงินเขาไม่ได้
จ่ายไม่ได้ก็ล้มแล้วอ่ะ
ถ้าจ่ายเงินไม่ได้ก็คือ
บริษัทใหญ่มันจ่ายยังไงมันมีพนักงาน 200,000 คนนี่มันจ่ายเงินเท่าวันละเท่าไหร่อ่ะค่าพนักงานก็ตายแล้วอ่ะถึงว่ามันล้มกันแล้วอย่างเชฟโรเลตล้มแล้วล้มอีกอ่ะ
ล้มกันเป็นว่าเล่นเลยอ่ะ
ก็ถึงบอกบริษัทใหญ่ไม่ดีไงตอนนี้ concept ของอันใหม่คืออะไร บริษัทตอนนี้บริษัทหนึ่ง top 10 ของโลกคือใคร
Apple Microsoft ไอ
Google Alphabet Google
อเม อเมซอน
Amazon
ครับ
ตอนนี้ Amazon เป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วที่สองเป็น Apple
ครับเก่งเก่งมาก Amazon
พวกนี้มีอะไรหรือเปล่าอย่างหนึ่งมีอะไรวะมันไม่มีพนักงานเยอะ
เฮ้ย อ๋อ
<laughs> มันไม่มีทรัพย์สินเยอะ อันนี้คือ concept ของการ บริหารจัดการของญี่ปุ่นเนาะคือระบบไคเรนสึตอนนี้มันมีทั้งหมด7ไคเรนสึที่เขาจะเอากับจับกลุ่มกันเนาะ ถามว่าประเทศไทยมีไหม ถามว่าเกาหลีมีไหมถามว่าจีนมีไหมซึ่งระบบมันคนละอย่างเลยนะคนละเรื่องเลยนะ
ครับ
นั้น
งั้นนี่เป็นระบบเฉพาะตัวของเขาเลย
เราก็ต้องศึกษา เขาเรียกวัฒนธรรมญี่ปุ่นคือวัฒนธรรมญี่ปุ่นมีสิ่งหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้เนาะคือหนึ่งเขาร่วมมือกันได้ดีมากต่อให้เขาเกลียดขนาดไหนมีศัตรูขนาดไหนเขาก็ร่วมมือกัน
ถึงจะเป็นบริษัทคู่แข่งก็ยังร่วมมือกันได้
ใช่
เพื่อผลประโยชน์
ก็มันการค้าคือความร่วมมือไงถ้าใครตีโจทย์ทางการค้าไม่ออกนะการค้าไม่ใช่การแข่งขันแย่งแข่งขันนะแข่งขันเพื่อบริการที่ดีให้ลูกค้าแต่ สิ่งที่ดีที่สุดคือต้องร่วมมือกัน
อืม
ถ้าร่วมมือกันไม่ได้นะคุณก็ไม่ได้สิ่งที่ถูกที่สุดพอไม่ได้ถูกที่สุดคุณก็ไม่สามารถชนะอีกกลุ่มหนึ่งได้ต้องเข้าใจว่ามันมีหลายกลุ่มนะ
อ่า ครับไม่จะไม่ใช่มีแค่คุณกับผมมันมีสามสี่ห้าหกเจ็ด
ไม่ใช่คุณไม่ใช่อยู่ในเดียวโลก นอกประเทศอีกอะ
ครับ
กลุ่มประเทศอีกอะเดี๋ยวนี้มีอยากจับกลุ่มCPTPP อย่างเงี้ยกลุ่มประเทศเนี่ยแล้วมาจับกลุ่มเอเปกจับกลุ่มอะไรอีกอะ
อืม ครับ
จับกลุ่มอะไรนะที่นอร์ทอเมริกาเหนือ
อืม
นั่นแหละก็ยังมีการแข่งกันมานอกประเทศอีกนะ
อย่างพวกยุโรปเนี่ยนะ UN เลย
ตอนนี้กลุ่มบิดก็ยังมีอีกนะอะไรก็ไม่รู้ อาเซียนก็ต้องจับกลุ่มกันไม่งั้นสู้ไม่ได้อันนี้คือหลักการทั่วไปของการค้าถ้าเกิดว่าคุณค้าขายนะคุณไม่รู้จักคำว่าประนีประนอมไม่รู้จักคำว่าร่วมมือนะคุณอย่าค้าดีกว่าคือใครก็แล้วแต่ที่อยากจะค้าขายให้เก่งนะต้องใช้ระบบญี่ปุ่นเท่านั้น
ครับ อืม
ถึงจะประสบความสำเร็จแต่ระบบมันก็มีข้อเสียนะ พอมันจับกลุ่มกันแน่นปุ๊บกลุ่มอื่นมันไม่สนใจเลย
อ๋อ
<laughs> มันก็เป็นปัญหาเหมือนกันอ่ะถ้างั้นรัฐร่วมมือทั้งประเทศทำไงวะ
มันไม่ได้หรอกมั้ง
มันก็ได้อยู่แต่ว่ามันก็มีวัฒนธรรมบางอย่างเนี่ยอย่างไอการที่ทำให้ตอนนั้นที่เกิดการซื้อขายกันที่ว่าไอ้บริษัท
<laughs> ครับ
โตฮีโน่ขายให้ TOYOTA เนี่ยนะเพราะมันมีไอ้มิติรู้จักว่ามิติคือองค์การระหว่างองค์การค้าของประเทศญี่ปุ่น มันคนเจรจาบอกให้ทุกคนต้องรวมกลุ่มกันเคสแรกคือปิ้นโฮมมอเตอร์ร่วมมือกับบริษัทนิสสันมอเตอร์
อืม
เคสแรกเลยนะร่วมมือกันเสร็จแล้วจะเกิดอะไรขึ้น กลายเป็นนิสสันมอเตอร์ในปัจจุบันเนาะเพราะก่อนนี้มันชื่อปินเนาะแล้วมันม
อืม
ี ยิ่งประวัตินิสสันต้องเล่าอีกยาวเนาะแต่ที่เหตุผลนี่คือจะพูดเรื่องนี้คือว่ามันมีดีลทั้งหมด6ดีล
ครับ อ๋อ
ไม่ใช่มีดีลแค่ TOYOTA กับ Hino นะ
เพราะรัฐบาลเขาอยากให้เป็นอย่างนี้ป่ะ
รัฐบาลจัดดีลขึ้นมาเลยหนึ่ง
บอกว่าคนนี้ต้องคู่คนนี้เลย
ให้เขาดีลกันเองก่อนฉะนั้นมันมีดีลกับ isuzu ดีลกับมิตซูบิชิ
อ๋อ
ซูบารุก็ดีลกับฟูจิฟูจิอินดัสเทรียลคือซูบารุเนาะก็ดีลกับมิตซูบิชิเหมือนกันแล้วก็ จะมีเนี่ยนิสสันดีลกับปินมอเตอร์แล้วก็จะมีเคสมี6เคส fail ไป3เคสได้3เคส
อืม
ถ้าไอ้ดีลนั้นสำเร็จนะมันอาจจะเปลี่ยนแปลงโลกรถยนต์ของญี่ปุ่นได้เหมือนกันนะ isuzu เนี่ยดีลใครไม่ได้เลย
เพราะ
ไม่ได้รวมเลยก็มันเป็นนิสัยของเขาอ่ะเขาไม่รวม
เขาอาจจะอยากอยู่คนเดียว
รวมไม่ได้ไง ตอนนี้ ไป isuzu ไปร่วมมือกับเจเนอเรลมอเตอร์ที่อเมริกาอยู่ช่วงหนึ่งนะ
ครับ
สังเกตดูเชฟโรเลตกับรถ isuzu มันก็ได้เลย
ครับ
แล้วฟอร์ดไปร่วมกับมาด้านะเห็นป่ะ
เห็นนะครับ
รถมันก็ได้เลยนี่คือหลักการเดียวกันแต่ว่าตอนนี้ไอ้พวกเนี้ยอย่างมาด้าเนี่ยไปร่วมกับต่างประเทศเลย ซึ่งตอนเนี้ย โลกรถยนต์เนี่ยมันจะมีปัญหามากว่าอย่างมันเปลี่ยนระบบแล้วไงตอนนี้ระบบมันใหม่ละ
อืม
กลุ่มเรโน มันกลายเป็นกลุ่มเรโนกลุ่มเรโนก็มี
อ่าได้ยินอยู่
กลุ่มเฟียส
ครับ
อย่างเงี้ยกลุ่มโฟล์คสวาเกน
ครับ
รถยนต์ก็ต้องรวมกลุ่มกันนะไม่ใช่ต่างกลุ่ม TOYOTA นี่ก็ใหญ่ไหมก็แยกเป็นกลุ่มนะ
อืม
รัฐบาลจีนก็ใช้วิธีเดียวกันตอนนี้รัฐบาลจีนบังคับให้บริษัทรถยนต์ในจีนรวมกลุ่มกัน
ครับ
ก็ยังยากอยู่นะ
ยังยากอยู่
จาก 30กว่าบริษัทหรือให้เหลือ6บริษัท
เขาบอกงั้นเลยเหรอ
ก็คำสั่งครับคำนี้ไง
ครับ
แต่มันก็ไม่ได้ง่ายนะมันการที่รวมกลุ่มบริษัทไม่ได้เรื่องง่ายเลยนะพวกคนไม่รู้จักกันอยู่ดีจะให้มาอยู่ด้วยกันนี่มันเหมือนกับ
นั่นน่ะดิ มัดมือชกมาเลยเนาะ
ผู้หญิงผู้ชายแต่งงานกันอ่ะไม่เคยรู้จักไม่ชอบอ่ะจะให้แต่งงานกันให้ได้อย่างนี้มันจะไม่ได้ <laughs> มันก็ยากกันอ่ะไอ้ที่ Hino กับ
ครับ
TOYOTA มันแต่งงานกันได้นี่คือแต่งงานเลยนะ
มันต้อง เออ
มันต้องผสมพันธุ์แต่งงานเลยนะไว้มึงมาอยู่นี่ก็บริษัท TOYOTA มอเตอร์สั่งเลยคุณเอาพนักงาน Hino ทั้งหมด 1,200 คนเลยนะตอนนั้นอ่ะ ไปทำงานที่บริษัท TOYOTA มอเตอร์เพื่อไปรับ DNA จาก TOYOTA มาเลยนะ
อ๋อ
ให้ไปทำงานใน 1,200 คนอ่ะ
เพื่อให้แบบเป็น TOYOTA
เพื่อให้เป็นกลายเป็น TOYOTA เลยนะ ตอนนั้นคือคำสั่งเลยนะคือมีเงื่อนไขตรงนี้ด้วยอ่ะ
ถ้าจะมา
ถ้าจะมาร่วมมือกันอ่ะมันไม่มีเขียนเลยเขามีหนังสือวิเคราะห์เขียนเรื่องเกี่ยวกับการลงกลุ่มอุตสาหกรรมในโลกทำยังไงทำยังไงโอ้ยเรื่องนี้เราต้องเรียนรู้เปล่าล่ะเราจะได้รู้เรื่องว่าทำไมเขาคิดอย่างนั้น
ให้ซื้อเออ อืม จริงแล้วมันเป็นอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นเลยนะว่าไม่มีใครใหญ่ค้ำฟ้าแน่นอนคุณไม่มีทางที่จะใหญ่ได้คนเดียวอ่ะคุณต้องมี partner
อืม อืม
มันแม้แต่ TOYOTA ที่ใหญ่ที่สุดเขาก็ยังต้องมี partner
อืม
เขาต้องมี การทำให้มันขยายอะเนาะแล้วก็ทำคนเดียวมันทำไม่ได้หรอกผมคิดว่าก็นี่ก็เป็นที่มาหลายคนก็อาจจะเคยได้ยินนะว่า
อืม
Hino อยู่กับ TOYOTA มันก็เป็นอย่างเงี้ยครับก็เพราะว่าเนี่ยเรื่องที่เล่ามาทั้งหมดตะเกียเนาะ แสดงว่าวงการรถจริงๆนี่มันเกิดจากสงครามโลกเลยสิมันถึงขึ้นมาได้หรือว่ายังไง
ก็แน่นอนทุกอย่างล่มสลายหมดอะเริ่มต้นใหม่
อ๋อ
เหมือนประเทศจีนก็เหมือนกันประเทศจีนลักษณะเดียวกันทุกอย่างล่มสลายเริ่มต้นใหม่มันถึงได้เปรียบไงประเทศไทยมันไม่ล่มสลายไงเขาบอกว่า
มันก็เลยไม่ได้เริ่มใหม่
<laughs> มันก็มีข้อดีข้อเสียนะต้องคิดถึงนะเพราะมันไม่ล่มสลายไงมันเลยก็มีปัญหาเรื้อรังเรื้อรังมาตลอดถ้ามันล่มสลาย
มันต้องยอมจบไปทีนึงก่อนใช่ไหม
มันเป็นข้อคือ <laughs> มันเป็นข้อดีเหมือนกันนะไอ้การลบลบลบแล้วก็เริ่มสร้างใหม่มันง่ายนะแต่การที่แบบโอ้โห
จะมาแก้ของที่มัน
มาแก้ให้มันได้มันยากนะ
กระดาษมันยับเละไปหมดแล้วจะทำให้มันเรียบ
เออ ขยำทิ้งแล้วเอาใหม่ไหม
ขยำทิ้งแล้วเปิดแผ่นใหม่อะ
เออง่ายกว่าไหมเอาแผ่นยับยับมาวางโอ้โหมันก็ยังยับอยู่อ่ะนี่คือเหตุผลที่สงครามโลกครั้งที่สองมันทำให้เละหมดเลยแล้วมันเริ่มใหม่หมดทุกคนเริ่มใหม่หมดเลยอ่ะ
เปิดหน้าใหม่ อืม
เออทุกคนจนเท่ากันหมด
ก็
หลังสงครามโลกญี่ปุ่นจนทุกคนจนเท่ากันหมด
ในวิกฤตก็มีโอกาสตลอดนะ
ไม่มีใครมีตังค์ จีนก็เหมือนกัน หลังจากปฏิวัติวัฒนธรรมปุ๊บทุกคนปฏิวัติวัฒนธรรมคืออะไรรู้ไหมทำให้คนจีนเสมอภาคจนเท่ากันหมด
<laughs>
<laughs> ห้ามมีคนรวยจริงๆใช่ตอนนั้นนะเขาใช้วิธี10
แล้วรวยแล้วทำไงรวยก็ทำให้มันจนไปเลยนะ
ปีของวัฒนธรรมทำยังไงรู้ป่ะ
ทำไง
ตามล่าคนรวยใครมีทรัพย์สินใครมีอะไรถือเป็นคนชั่ว
ยึดให้หมด
ยึดให้หมดฆ่าทิ้งได้เลยก็ฆ่าทิ้ง
ติดคุกเลย ติดติดคุกฆ่าทิ้งเลย
ติดคุกเออจริงเขาฆ่าเลยนะตอนนั้นไม่ผิดนะ
<laughs> ความรวยนี่มีความเดี๋ยวมันมีอำนาจใช่ไหม
ก็ เขาเรียกลัทธิทุนลัทธิแก้ทุนนิยมไงใครมีเงินใครมีทรัพย์สินใครแสดงการทำการค้านะร่ำรวยนะ
เละ
โดนหมด
ครับ
เลยวัฒนธรรมจีนทำให้คนจนเท่ากันหมดเลย
อืม
แล้วมันก็ทำให้เรียบราบเรียบเป็นพนาศูนย์เลยแล้วเกิดอะไรขึ้นทุกคนเริ่มต้นใหม่
อืม
ที่ศูนย์ มันก็มีข้อดีข้อเสียในโลกนี้มันอย่าไปคิดว่ามันมีแต่ข้อดีเนาะหรือมีแต่ข้อเสียเนาะ
ครับ ครับ
คอมมิวนิสต์ก็คือความชั่วเนาะทำให้มันเละเนาะแต่มันก็มีข้อดีนะ
<laughs> ครับ ทุกวันนี้ก็คอมมิวนิสต์เนี่ยมันก็ดีอยู่
เป็นมันใหญ่เข้ามาถึงประเทศบอกทุกที่ดินทุกตารางนิ้วในประเทศจีนเป็นของพรรคคอมมิวนิสต์หมดเลย
จบ
ไม่มีใครเป็นเจ้าของเลย
ครับ
จนบัดนี้ก็ยังไม่มีใครเป็นเจ้าของที่ดินในประเทศจีนอ่ะ
เขาก็เช่าอยู่ใช่ไหม
เช่าเอา
เช่าแบบระยะยาวป่ะ
เช่าระยะยาวคนธรรมดาก็เช่าคอนโดก็50 ปี
ครับ
ที่ดินก็70 ปีอะไรพวกนี้เช่าเอาตายละห้ามเอาต่อนะ
อืม
ตายแล้วต้องคืนนะ
อืม
ไม่เอาต่อไม่ได้ให้มรดกไม่ได้
คนมันก็เลยอันนั้นหรือเปล่า
แต่ตอนนี้มีละตอนนี้กฎหมายใหม่แก้ละ
เริ่ม
สามารถให้มรดกค่าการเช่าคอนโดได้
อ๋อแต่
สมัยก่อนนี่ตายแล้วจบนะ
อ๋อห้ามเช่าสิทธิ์เช่าไม่ถึงลูก
ไม่ถึงลูกนะแต่นี่แต่แก้ไปละแก้กฎหมายแก้ไปละ
โอ้โหดมากเลยอ่ะ นี่เช่า50 ปีแล้วตายตั้งแต่ปีแรกแล้ว อีก49 ปีทำไงอ่ะเสียเงินฟรีอะดิ
ไม่ใช่มันเป็นไม่ใช่สมัยก่อนมันไม่ได้เรียกว่าเขาไม่ได้จ่ายตังค์เช่านะ
เขาเรียกไง
เป็นสิทธิเขาเรียกเป็นกรรมสิทธิ์ที่ทางรัฐบาลมอบให้
อ๋อก็คือแบบแบ่งสรรปันส่วนให้แต่ละคนเลย
เอ อ
ให้ประมาณเท่าๆกัน
แต่ไม่ลูกเขาก็มีสิทธิ์นะลูกเขาก็มีสิทธิ์อันต่อไปนะแต่เขาต้องเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรืออะไรถึงจะมีสิทธิ์ผู้คอนโดนะแต่ถ้าอยู่ชนบทนี่อีกอย่างนึงนะเป็นเจ้าของที่ดินอีกอย่างนะตอนนี้คนจีนนี่แปลกมากเลย
อ๋อ ก็อีกแบบ
คนบ้านนอกรวยกว่าคนในเมืองป้าเคยไปคุยกับ12 ปันนา เดี๋ยวนี้คน 12 ปันนานะมีที่ดินนะเขาทำอะไรรู้ป่ะ
อืม ทำเลย
ให้เช่า
อ๋อ
ให้เช่าต่ออีกทอดหนึ่งเขาเป็นเจ้าของที่ดินนะแต่เขาไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดินในนามว่าเป็นของเขาตลอดชีพตลอดกาลนานคนจีนถามว่าเฮ้ยคุณซื้อที่ดินนี่เป็นเจ้าของตลอดกาลนานเลยใช่ไหม จดชั่วพาราวาสารเลยแต่ที่เมืองจีนไม่ใช่70
เออ
ปี
ครับ
คือการซื้อที่ดินคือ70 ปีนะไม่ได้เป็นเจ้าของพอถึงเวลาคุณต้องคืนรัฐบาล
โอเคหลักการก็มีประมาณนี้เนาะหลักการค้าก็ถ้าสนใจเรื่องราวพวกนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังบ่อยๆแล้วเรื่องของอาจจะเน้นที่ Hino เป็นหลักเนาะแล้วก็อาจจะเกี่ยวกับ
อะไรที่เกี่ยวกับ Hino เราจะมาคุยกัน
ใช่รอบๆ Hino ใกล้ๆ Hino เกี่ยวกับ Hino รถบรรทุกเราเนี่ยเราจะมาคุยเพราะเราเนี่ยคือโคตรเซียน Hino ครับขอบคุณมากครับ